ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีคู่บุญบารมี วันนี้นะคะ ระบบสาธารณสุขของไทยได้มีการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ เพื่อนำความช่วยเหลือไปสู่พื้นที่ห่างไกล ด้วยเครื่องมือพระราชทานที่มีประสิทธิภาพและทันสมัย คือความมั่นคงทางด้านการแพทย์ใต้ร่มพระบารมีพระบรมราชจักรีวงศ์ค่ะ
เป็นเครื่องแรกของประเทศไทยนะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดของประเทศไทยณเวลานี้นะครับโรงพยาบาลสนามเองเนี่ยนำอุปกรณ์เอ็กซเรย์ที่ติดมากับรถพระราชทานสองคันนี้นะครับ ไปไว้ยังจุดที่กักกันได้ ตัวเครื่องจะทำงานเหมือนกับอยู่ในแผนกเอ็กซเรย์เลยนะครับ ส่งภาพให้รังสีแพทย์อ่านอยู่บริเวณนอกพื้นที่กักกันนะครับ แล้วก็จะมี เอ ไอ ประมวลผลแบบเรียลไทม์ในโรงพยาบาลสนามเช่นนั้นด้วยเหมือนกัน
รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านเป็นอย่างมากค่ะ ที่ท่านได้ทรงพระราชทาน ครุภัณฑ์ด้านการแพทย์ อุปกรณ์วัสดุด้านการแพทย์ รวมถึงรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ สองคันนี้ ด้วยนะคะ ที่เราจะสามารถนำไปใช้ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ
นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ในการจัดหาเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์หลายรายการ เพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาล และศูนย์การแพทย์ทั่วประเทศอาทิ โครงการเครื่องช่วยหายใจและเครื่องมือแพทย์พระราชทาน ชุด พี พี อี มาตรฐาน และรถยนต์ชนิดต่างๆ สำหรับปฏิบัติภารกิจตรวจค้นหาผู้ติดเชื้อ ได้แก่ รถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยจำนวน ยี่สิบ คัน และรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษต้นฉบับ พร้อมอุปกรณ์และเครื่องตรวจวิเคราะห์ ด้านอณูชีวโมเลกุลจำนวนหนึ่งคัน ซึ่งได้ดำเนินการจัดสร้างขึ้น สนองพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อพระราชทานให้แก่กระทรวงสาธารณสุขใช้ประโยชน์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสร้างเพิ่มเติมรวมเป็น ห้า คัน เพื่อนำไปใช้งานควบคู่กับรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัย ที่พระองค์ได้พระราชทานไปแล้วจำนวน ยี่สิบ คันได้อย่างเหมาะสม สามารถเก็บตัวอย่างและวิเคราะห์ผลได้ในเวลาเพียง สาม ชั่วโมง ทั้งยังสามารถเข้าถึงพื้นที่เป้าหมายได้อย่างทันท่วงที เพื่อตรวจค้นหาเชิงรุกในกลุ่มเสี่ยง เป็นการจำกัดวงการแพร่ระบาดของโรคให้แคบลง ส่งผลดีต่อการควบคุมโรคโดยรวม เป็นอีกครั้งที่ทั้งสองพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสร้างรถเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัลพระราชทาน เพื่อพระราชทานแก่กระทรวงสาธารณสุข สำหรับออกให้บริการภาคสนามแก่ประชาชน
วันนี้พระองค์ท่านก็ยังได้พระราชทานรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ที่มีความทันสมัย ที่สุดในประเทศไทยก็เห็นจะว่าได้ เป็นรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ที่สามารถลงไปในพื้นที่ที่ไม่ใช่เป็นสถานพยาบาลอย่างเดียว สามารถไปในชุมชน เพื่อที่จะคัดกรองโรคที่มีปัญหาทางปอดทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นวัณโรค หรือว่าไม่ว่าจะเป็นโรคอื่นๆนะคะ ที่มีลักษณะใกล้เคียงกัน เพื่อที่จะช่วยแพทย์ พยาบาลและก็เจ้าหน้าที่อื่นๆในการค้นคว้าค้นหาโรคให้เจอและรีบทำการรักษาให้เร็วที่สุด เป็นรถเอ็กซเรย์ที่ทันสมัย เป็นรถเอ็กซเรย์ที่มีระบบ เอ ไอ อัจฉริยะในการอ่านฟิล์มเอ็กซเรย์ได้ด้วยตัวเอง ซึ่งอันนี้กระทรวงสาธารณสุข รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างมากค่ะ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณและน้ำพระราชฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีคู่บุญบารมีอาณาราษฎรทุกคนที่อยู่ใต้ผืนแผ่นดินไทยจึงได้รับการบรรเทาความเดือดร้อนโดยเร็วที่สุดด้วยพระมหากรุณาธิคุณด้านการแพทย์และการสาธารณสุขเพื่อรองรับสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า และเสริมสร้างสุขอนามัยที่ดีแก่ประชาชนจึงนับเป็นน้ำพระราชฤทัยและพระเมตตาต่อปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าและยังเป็นกำลังใจแก่ทุกฝ่ายในการที่จะร่วมกันฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคทั้งหลายและก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
ตั้งแต่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีคู่บุญบารมีก็ได้พระราชทานความช่วยเหลือมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันพระองค์ก็ยังคงพระราชทานความช่วยเหลือเกี่ยวกับเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยรถเอ็กซเรย์ดิจิตอลพระราชทานแห่งนี้จึงเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือพระราชทานที่ปวงประสงค์นิกรชาวไทยจะต้องน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ของสถาบันพระมหากษัตริย์สวัสดีค่ะ